สนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับคุณฟังครับกลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจนะครับเราก็ทราบกันดีว่าโลกเราเนี่ยก็เป็นเศรษฐกิจที่เราเรียกกันว่าเป็นระบบทุนนิยมนะฮะทุนนิยมมันก็เกิดมาควบคู่กับวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าเราก็มักจะเห็นว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยบรรดาคนทำธุรกิจจำนวนไม่น้อยเลยนะ
ครับ
เขาก็ มีความเชื่อหรือเอาไอ้เรื่องที่ที่มันอยู่เหนือวิทยาศาสตร์อยู่เหนือธรรมชาติเนี่ยเข้ามามีส่วนในการ
อืม
ตัดสินใจเช่นใจดูฮวงจุ้ยก่อนดูหมอดูก่อนจะเปิดบริษัทนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า
มันก็มีกันอยู่เหมือนกัน
ก่อนรับคนเข้าทำงาน <laughs> ครับ
อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ มีงานวิจัยนะครับอิทธิพลความเชื่อเหนือธรรมชาติต่อการตัดสินใจของนักลงทุนโอ้ฟังหัวข้อก็น่าสนใจนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยกันในเรื่องนี้นะครับว่าเอ๊ะมันมีที่มาที่ไปอย่างไรและผลการวิจัยเป็นอย่างไรเออน่าสนใจนะ
อ่า ครับ
พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พีรยุทธเจริญสุขมงคลจากวิทยาลัยนานาชาติสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่า นิด้านี่นะครับมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์พีรยุทธครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์พูดพูดถึงที่มาตรงนี้ก่อนมาการวิจัยเรื่องที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปเนี่ยนะครับตกลงมันมีเรื่องแบบนี้กันเป็นเรื่องเป็นราวถึงขนาดต้องทำวิจัยกันเลยแล้วพบว่าอะไรเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
โอเคเดี๋ยวขอขอเกริ่นกันนะครับเออจริงๆแล้วไอ้เรื่องความเชื่อในเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยนะ
อ่า อ่าสังสังคมโลกเลยก็ว่าได้นะอาจารย์
ใช่ใช่เลย ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าโอ้โหวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ายังไงความเชื่อเหล่านี้ก็ยัง คงฝังรากลึกอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย
ครับ
นะจวบจนทุกวันนี้นะครับ
ฮะ
แต่คราวนี้เนี่ยก็มีคำถามที่หลายคนอาจจะเคลือบแคลงสงสัยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรจากความเชื่อเหล่านี้
อืม ครับ
อือฮึ
นะครับนะฮะเพื่อตอบข้อสงสัยนี้นะฮะผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำงานวิจัยนี้ขึ้นมานะฮะโดยมุ่งเน้นหาคำตอบสองประเด็น
อือฮึ
ฮะ
นะฮะว่าประเด็นแรกคือ นะฮะต้องการศึกษาว่าอะไรเป็นปัจจัยที่อธิบายว่าทำไมนักลงทุนบางกลุ่มนะฮะถึงให้ความสำคัญกับความเชื่อเหล่านี้มากเป็นพิเศษ
อืม ครับ
อ่าฮะอ่า
นะฮะ ประเด็นที่สองก็คือต้องการหาหลักฐานในทางสถิติเลยนะครับว่าไอ้ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยที่นักลงทุนให้ความสำคัญสามารถอธิบายผลการลงทุนในหุ้นที่มากขึ้นได้หรือไม่
อืม ฮะ ฮะ
อือฮึ
นะครับอันนี้จะขอเกริ่นเกริ่นนิดนึงนะฮะว่าจริงๆแล้วไอ้งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วมีการศึกษากันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับในแวดวงวิชาการทางฝั่งประเทศตะวันตก
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
นะฮะจริงๆแล้วมีทฤษฎีขออ้างอิงทฤษฎีนิดนึงนะครับผม
ครับ
มีทฤษฎีทางจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์นะฮะที่สามารถให้คำอธิบายได้ว่าทำไมมนุษย์เรายังคงปักใจเชื่อในเรื่องนี้
อืม
ทั้งๆที่มันหาข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ครับ
นะครับ ในทางทฤษฎีเนี่ยนะขอกล่าวเกริ่นกันนะครับในทางทฤษฎีนะฮะกล่าวไว้ว่า ธรรมชาติของมนุษย์เราทุกคนนะครับล้วนต้องการมีอำนาจที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราให้เป็นไปตามที่ใจเราต้องการ
ฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะมนุษย์คนมนุษย์ทุกคนเนี่ยโดยพื้นฐานล้วนมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นใช่ไหมฮะ และโดยปกติแล้วคนเราทุกคนเนี่ยก็มักใช้ความพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น
ครับ
นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าโอกาสที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนั้นเป็นไปได้ยาก
ฮะ
นะก็เป็นธรรมดาที่เราจะต้องรู้สึกแย่หรือว่าผิดหวังใช่ไหมฮะแต่คราวนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อ เป็นธรรมชาติของคนเราดีๆนะฮะที่จะต้องพยายามสร้างกลไกการปกป้องตัวเอง
ครับ
นะหรือที่เขาเรียกว่า defense mechanism นะเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกแย่กับความผิดหวังนั้น
อ่าฮะ
นะครับกลไกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ช่วยปกป้องไม่ให้ตัวเรารู้สึกแย่กับความผิดหวังก็คือการปรับทัศนคติตัวเองให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่หมดโอกาสซะทีเดียว
ฮะ ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยไอ้ความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตมนุษย์ของเราเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองว่า เรายังมีโอกาสที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการด้วยความช่วยเหลือจากพลังของสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาตินั่นเอง
อืม
ครับ
นะครับทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วไอ้เรื่องนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้หรืออาจจะพิสูจน์ไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะจริงๆแล้วเนี่ยในทางวิชาการเนี่ยจะมีศัพท์นะฮะเป็นศัพท์เทคนิคเลยที่เรียกพฤติกรรมเหล่านี้นะฮะเขาเรียกกันว่า
ฮะ ครับ
illusion of control
อือฮึ
นะฮะ
อืม
illusion ที่แปลว่ามายาหรือภาพลวงตา
ฮะ
ครับ
ฮะ
นะ control ที่แปลว่าการควบคุมนะซึ่ง illusion of control เนี่ยก็คือภาพลวงตาหรือมายาที่ทำให้เราคิดหรือรู้สึกไปเองว่า
อืม
เรายังคงมีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเองให้เป็นไปตามที่ใจเราต้องการ
อืม
ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วไอ้เรื่องของพลังลี้ลับเหนือธรรมชาติที่เราเชื่อถือนี้ไอ้ที่เราเชื่อถือนะฮะอาจจะเป็นแค่จินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเราเอง
ฮะ อืมครับ ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่คราวนี้มาถึงคำถามที่ว่าเอาแล้วความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาตินี้ทำให้คนสมหวังหรือประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่
ฮะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
อ่าอันนี้น่าสนใจอาจารย์
ไอ้เรื่องนี้เนี่ย หลายๆคนเนี่ยจะเถียงผมเลยนะถ้าผมถ้าตามที่ผมได้กล่าววันนี้นะฮะว่าถ้าพลังของสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาหรือมายาที่คนเราสร้างขึ้นมาอ่าแล้วทำไมอ่ะทำไมในสังคมเราเห็นหลายคนเลย
อ่า อืม อืม ครับ
หลายคนที่เชื่อในเรื่องเหล่านี้ถึงประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม
อ่าใช่ไหมฮะคราวนี้เนี่ยถ้าจะอธิบายตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่าไอ้เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติเนี่ยเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้มันอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงยังไงเราไม่ขอกล่าวถึงแล้วกันนะครับแต่คำอธิบายในทางจิตวิทยานะนะมีคำอธิบายในเรื่องนี้นะครับผม
ฮะ ฮะ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขากล่าวกันว่าสิ่งที่ทำให้คนบางคนที่เชื่อในเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ได้มาจากพลังของสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ดลบันดาลความสำเร็จโดยตรง
อืม ครับ
อืม
นะฮะแต่ไอ้ความสำเร็จที่ได้มาเนี้ยอาจจะเป็นผลมาเนื่องมาจากความมั่นใจ
อืม
ที่คนคนนั้นได้มาจากศรัทธาในสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ตัวเองเชื่อถือ
อืม มีแรงฮึดอะว่าอย่างนั้นน่ะ
นะ ใช่นะครับ
ฮะ
ในในทางการแพทย์จริงๆมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนะฮะที่เรียกว่า
ครับ
placebo effect
อืม
นะฮะคำว่า placebo ก็คือยาปลอมนะฮะ
อืม
ยาปลอมหรือยาหลอกที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนยาจริงๆทุกประการ
อืม
แต่ต่างกันตรงที่ว่าไม่มีสารกระตุ้นใดๆในการรักษาโรคได้เลย
อาจจะเป็นแป้งเฉยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์อืม
นะ ใช่นะครับเป็นแป้งอัดเม็ดหรือเป็นลูกกวาดนะที่ทำให้หลอกขึ้นมาเหมือนยาจริงๆนะฮะซึ่งจริงมีการทดลองทางการแพทย์นะฮะหลายตัวเลยที่ชี้ให้เห็นว่า
อ่า ฮะ อืม
คนไข้บางคนเนี่ยสามารถหายจากอาการป่วยได้เพราะทานไอ้เจ้าพลาซิโบนี่เข้าไป
ครับ ครับ ฮะอาจารย์ครับ
นะฮะ
อ่า
ครับ
ทีนี้เราเราขอมาที่งานวิจัยเลยอาจารย์อ่า
ครับ
เวลาอาจารย์ไปเก็บข้อมูลจะไปเก็บข้อมูลจากไหนยังไงอะครับ
อ่าคราวนี้กลุ่มตัวอย่างนะครับผมกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในงานวิจัยนะฮะก็ประกอบด้วยนักลงทุนในหุ้นนะซึ่งประกอบด้วยสองส่วน
อันนี้ ฮะ ฮะ อืม ครับ
นะส่วนแรกเป็นนักลงทุนอิสระ
อ่าฮะ
ฮะ
นะฮะซึ่งนักกลุ่มตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยทางทางทางเราเนี่ยได้สุ่มตัวอย่างมาจากคนที่มาร่วมงานอ่า เซ็ต ที เอฟ อี ซี Online Investor Fair ปี
ฮะ
สองพันสิบสี่ นะฮะซึ่งก็สองปีที่แล้ว
ครับ
นะครับผมก็ก็สุ่มตัวอย่างมาจากคนที่มามาร่วมงานนะครับ
ฮะ
ส่วนที่สองเนี่ยเราเก็บข้อมูลมาจากนักลงทุนอาชีพ
ฮะ
นะซึ่งเราเราก็ได้ความร่วมมือจากนักลงทุนอาชีพจากสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศไทย
ฮะ
นะสองแห่งจะไม่ขอเอ่ยเอ่ยสถาบันแล้วกันนะครับผม
ครับครับ
ครับ
นะฮะก็กลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มนี้ก็จะใช้ในกระบวนการวิจัยครับ
อ่าฮะ
ฮะ
คราวนี้ข้อมูลนะข้อมูลที่เก็บนะฮะจะต้องเรียนโดยตามตรงเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยกระบวนการวิจัยเนี่ยยังไม่สามารถวัด
ฮะ
ในความเชื่อเหนือธรรมชาติที่เป็นรูปธรรมได้ชัดเจน
อืม อาจารย์ยกตัวอย่างคำถามได้ไหมครับสมมติเอาละเอานักลงทุนในกในขอมาเนี่ยนะเขาให้ความร่วมมือกับอาจารย์เนี่ยเราถามเขาเราเอาข้อมูลอะไรจากเขาบ้างครับเช่นถามเขาว่ายังไงบ้างฮะ
อ่า อ่า อ่าจริงๆตัวชี้วัดตรงนี้จะจะมีอยู่สี่ตัวนะสี่อย่างด้วยกันซึ่งก็เป็นความเชื่อเหนือธรรมชาติที่ค่อนข้างได้รับการเชื่อถือของคนโดยสังคมทั่วไปนะฮะสี่ห้าอย่างที่ค่อนข้างท็อปฮิตเลย
อืม ฮะ ฮะ
นะฮะอย่างแรกคือเราถามเขาว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการกราบไหว้ขอพรบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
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 มากน้อยเพียงใดนะอย่างแรกเป็นสิ่งที่ควบคู่กับสังคมไทยเลย
ครับ
ครับ
นะต้องกราบไหว้ขอพรบนบานต่อศาลที่ต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
อืม
อ่าฮะ
นะอย่างที่สองคือการให้ความสำคัญกับการเช่าบูชาพกพาวัตถุมงคล
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
อืม
นะฮะส่วนที่สามก็คือการให้ความสำคัญกับการเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องการดูดวง
อืม
อ่าฮะครับ
นะดวงชะตานะฮะอย่างที่สี่ก็คือการให้ความสำคัญกับการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาต่างๆนานา
ครับ อืม ฮะ
อ่าฮะ
นะเพื่อให้ดวงชีวิตของตัวเองดีขึ้น
ฮะ
ครับ
นะแล้วอย่างที่ห้าเลยท็อปฮิตก็คือการดูฤกษ์ดูยาม
อืม
อืม
นะครับผมก็ก็จะมีห้าอย่างหลักๆนะฮะที่
ฮะ
ครับ
ที่ถาม
ฮะ
อ่า
ตัวอย่าง
พอพอได้พอได้ระดับความเชื่อออกมาอย่างนี้แล้วอาจารย์เอาไปสัมพันธ์กับกับผลลัพธ์ตัวแปรยังไงครับ
ครับตัวแปรที่เป็นผลประกอบการในหุ้นนะฮะก็ตัวนี้อาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวที่หนึ่งแล้วก็ต้องให้เขาให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฮะ
ทางกลุ่มตัวอย่างเนี่ย
อ่าฮะ
รายงานนะว่าที่ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีผลประกอบการในหุ้น
อ่าฮะ
อืม
อยู่ในระดับที่เท่าไหร่ก็จะมีทั้งกำไรขาดทุนเท่าทุน
อืมอืม อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
ครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะเปอร์เซ็นต์ผลกำไร
ครับ
ฮะแล้วแล้ว
นะครับผม
แล้วส่วนใหญ่ผลมันยังไงนะครับอาจารย์ผลพอได้ข้อมูลมาปุ๊บประมวลผลผลการวิจัยออกมามีอะไรที่แบบโอ้เห็นแล้วแบบมันต้อง
พออ่า มันสัมพันธ์กันไหมระดับความเชื่อด้านต่างๆกับเรื่องของรายได้ที่เขาเขาได้มาจากการเล่นหุ้นเนี่ยอาจารย์
เออ
อ่านะครับอันดับแรกสุดเลยนะครับโจทย์วิจัยข้อแรกก็คือทำไมนะฮะ
อ่าฮะ
ทำไมคนเล่นหุ้นบางคนถึงเชื่อในสิ่งเรื่องนี้นะมากกว่าคนพิเศษ
อ่าฮะ
ฮะ
นะผลการวิจัยเนี่ยพบว่ามีมีสองปัจจัยหลักเลยนะซึ่งก็สอดคล้องกับทฤษฎีที่ผมได้กล่าว
ครับ
ครับ
มานะฮะปัจจัยแรกก็คือนะคนที่ มีความเชื่อในเรื่องนี้นะฮะโดยส่วนตัว
อืม
เป็นคนที่เชื่อว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวของชีวิตตัวเองนี้ถูกกำหนดโดยโชคชะตา
อืม
อืม
อ่าเป็นคนที่เชื่อว่าชะตากำหนดชีวิตตัวเองไม่ใช่ตัวเองกำหนดชีวิต
ฮะ ฮะ
ครับ
นะครับผมซึ่งในศัพท์ทางเทคนิคก็เรียกว่ากลุ่มของพวกนี้ว่ามีเป็นเป็น external locus of control
ฮะ
อ่าฮะ
นะครับผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็อธิบายได้เลยว่า กลุ่มคนที่ให้ความเชื่อถือในเรื่องเหนือธรรมชาตินะส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่
อืมอืม
ฮะ
นะฮะเชื่อว่าชะตาเนี่ยกำหนดชีวิตฉันฉันไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้เลย
อืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
นะฮะปัจจัยที่สองเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
ครับ
กลุ่มคนนะฮะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องเหนือธรรมชาติมากกว่าคนทั่วไปนะฮะปัจจัยที่สองก็คือที่อธิบายได้คือระดับความรู้ที่มีเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้น
อืมอืม
อืม
นะฮะซึ่งผลที่ได้ทางสถิติเนี่ยพบว่ากลุ่มคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นในระดับที่ดีนะคนกลุ่มนี้จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องเหนือธรรมชาติเท่าไหร่
อืม
อืม
เมื่อเมื่อเทียบกับกลุ่มคนที่
อืม
ฮะ
ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ในการลงทุน
คือคนที่มีความรู้เขาก็ไปอาศัยข้อมูลอาศัยสถิติอาศัยเทคนิคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เป็นหลัก
อ่าฮะ อ่า
ใช่ครับผม
อ่าคนที่ไม่ค่อยรู้นี่ก็มาอาศัยเรื่องที่อาจารย์วิจัยเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
อ่า
ฮะฮะ
เนี่ยแล้ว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 ผลมันออกมาได้ผลไหมอาจารย์พอเอามาจับดูกันแล้ว
นะครับ อ่าคราวนี้ อ่าคราวนี้ตรงนี้คือผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าโจทย์วิจัยข้อที่สองว่าแล้วแล้วคนที่เชื่อในเรื่องนี้ฮะ
อ่า
อืม
เออ
เขามีผลประกอบการที่ดีดีกว่าหรือดีขึ้นหรือเปล่า
เอออันนี้น่าสนใจครับ
อ่าอ่า
เออ
อืม
นะครับผมซึ่งงานวิจัยผลในในตอนต้นนะครับในตอนต้นที่ที่เราวิเคราะห์แบบแบบแบบทั่วไปธรรมดาไม่ได้ลงลึกอะไรนะฮะ
ครับ
ครับ
เราหาความสัมพันธ์ระหว่างระดับความเชื่อนะฮะแล้วก็ผลประกอบการจริงๆแล้วเราไม่เจอความสัมพันธ์ที่ชัดเจน
อือฮึ
อืม
อือฮึ
นะไม่เจอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเลยว่าคนที่มีความเชื่อมากๆจะมีผลประกอบการที่ดีกว่าคนที่ไม่มีความเชื่อเลย
อืม อืม
อ่าฮะ
นะแต่นะแต่นิดนึงนะครับผมเมื่อวิเคราะห์เชิงลึกอ่า
ฮะ
อือฮึ
นี่คือเชิงลึกนะฮะเราแยกกลุ่มตัวอย่างออกเป็นสองกลุ่มย่อยๆ
ครับ
อ่าฮะ
นะครับอ่าขั้นตอนแรกเนี่ยเราแยกกลุ่มตัวอย่างอ่าโดยดูจาก ความเชื่อที่ว่าโชคชะตากำหนดชีวิตตัวเองหรือเปล่า
ฮะ
ครับ
นะกลุ่มกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่เชื่อว่าโชคชะตากำหนดชีวิตตัวเอง
อ่าฮะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่เชื่อว่าตัวเองกำหนดโชคชะตา
อืม
อ่า
นะฮะ ถึงอาจารย์เชื่อไหมครับว่ากลุ่มคนที่ เชื่อว่าโชคชะตากำหนดชีวิตตัวเอง
อ่า
นะ
ฮะ
กลุ่มคนพวกนี้เนี่ยยิ่งเขาเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติมากเท่าไหร่
อ่าฮะ
ผลประกอบการในหุ้นกลับยิ่งดีขึ้น
ครับ
อ่าตรงนี้ก็แสดงให้เห็นเลยว่าคนที่ขาดความมั่นใจจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการไอ้ความเชื่อเหล่านี้มาช่วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
อ่ามาช่วยให้เขาเกิดความมั่นใจในการอาจว่าจะเป็นการเลือกหุ้นการอะไรนะฮะก็ตรงนี้ช่วยแต่กลุ่มคนที่นะฮะเชื่อว่าตัวเองกำหนดชีวิตตัวเองได้นะ
อืม ครับ อ่าฮะ
อืม
กลุ่มคนพวกนี้ยิ่งเขาเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติมากเท่าไหร่
ฮะ
ผลการลงทุนยิ่งต่ำลงเท่านั้น
ฮะ
ออกมันไปขัดกันเองอะไรประมาณนั้นใช่
อ๋อ
ไปขัดกันเองเหมือนกับเรามั่นใจอ่ะเรามั่นใจแล้วอยู่มีคนมาทักว่าเฮ้ยเราดวงไม่ดีนะ
ไหมอาจารย์ อ่า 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 เออเออ
อ่า
นะฮะเห็นไหมคือการขัดแย้งนะฮะคือคนที่มั่นใจอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถ้าไปเชื่อในเรื่องพวกนี้จะทำให้สูญเสียกลับกลายเป็นสูญเสียความมั่นใจตัวเองไป
ครับ อ่าฮะ อ่า อ่าอ่า
ฮะ
แล้วแล้วที่สำคัญมีมีอะไรอีกไหมอาจารย์
นะฮะ อ่าตัวสุดท้ายเลยตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวตัวพีคเลยนะฮะเราแยกกลุ่มตัวอย่างระหว่างกลุ่มที่มีความรู้ในหุ้น
ครับ อือฮึ
ในระดับที่ดีกับกลุ่มที่ไม่มีความรู้ในหุ้นเลย
อ่าฮะ
ฮะ
กลุ่มที่มีความรู้เกี่ยวกับการลงทุนในระดับที่ดีนะฮะความเชื่อเหนือธรรมชาติมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับผลประกอบการ
อือฮึ
ฮะ
อือฮึ
อืม
คือถ้าเขาเชื่อนะฮะยิ่งเขาเชื่อผลประกอบการก็จะดีขึ้น
อือฮึ อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
นะแต่กลุ่มคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการลงทุนที่ดีเลย
อ่าฮะ
นะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยยิ่งเขาเชื่อมากเท่าไหร่ผลประกอบการยิ่งแย่ลงเท่านั้น
อืม
อ่า
ถ้าถ้าแบบนี้ก็สรุปได้ว่าเอ่อปัจจัยสำคัญคือความรู้ ใช่ไหมอาจารย์
คือความรู้ความสามารถใช่เลยครับ
ในการลงทุนเออ
อืม
ใช่เลยครับถามว่า
คือถ้ามีความรู้แล้วเชื่อก็ก็ไม่ก็ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรอ่า
ก็ก็ยิ่งดีอ่า
ครับครับผม
อาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรทำนองนี้
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
ฮะ ฮะอ่าแหมอันนี้
อ่า มันมันอ่ามันมันสรุปสรุปสุดท้ายสรุปสุดท้ายให้ให้ ให้ข้อคิดอะไรกับนักลงทุนอาจารย์ผลการวิจัยนี้อ่า
โอเคนะครับ ผมผมขอสรุปสรุปเลยแล้วกันนะครับ
อ่า ครับ
เอ่อปัจจุบันเนี่ยนะฮะสังคมนะฮะไม่ว่าสังคมเราจะมีความเจริญทางวัตถุมากมายเพียงใดนะครับ
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับว่าภายในจิตใจของคนเราทุกวันนี้เนี่ยกลับยิ่งอ่อนแอและเปราะบาง
อืม ครับ
อืม
มากขึ้นเท่านั้น
อืม
นะครับแม้ว่าพฤติกรรมความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนบางคนที่ขาดความมั่นใจ
ครับ
ในการช่วยให้คนเหล่านี้มีความเชื่อมั่นและกำลังใจว่าตัวเองสามารถประสบความสำเร็จได้ครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมพฤติกรรมความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาตินั้นก็ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของปัญญา
ครับ
นะฮะ
อืม
อืม
การที่หวังพึ่งพาเรื่องเหนือธรรมชาติเพื่อช่วยให้เราประสบความสำเร็จเพียงอย่างเดียวโดยไม่รู้จักพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองนั้นก็อาจจะไม่ต่างอะไรจากความงมงายนะ
อ่า
อืม
ที่ไม่สามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จในชีวิตที่แท้จริงได้
ครับอ่าแล้วครับ
นะครับก็ขอสรุปแค่นี้แล้วกันนะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพีรยุทธเจริญสุขมงคลนะครับจากวิทยาลัยนานาชาติสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่าไอโคนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า
นะ
คือคือก่อนหน้านี้นี่ก็ก็ผมก็เคยอ่านเจอนะหมายถึงว่าเขาก็จะมีหมอดูหุ้นนะ
อ่า อืม
หมายถึงว่าอ๋อคนเกิดวันจันทร์ต้องซื้อหุ้นตัวนี้มีอักษรนำหน้าด้วย
อ่าฮะ อ่า
ภาษาอังกฤษแบบนี้อะไรทำนองนี้นะฮะ
อ่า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 
คือหมอดูนี่เขาก็ก็ก็มีศาสตร์ของเขานะอย่างที่อาจารย์บอกอะคือแต่พื้นฐานก็ต้องมีความรู้ในสิ่งที่จะต้องต้องทำด้วยแต่เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปนะครับ
อ่าฮะ มันประกอบกันนะครับอ่าอ่า ครับ
สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง